การ์ตูนKengkiSakuraตอนกระสือเริงร่า Ep ที่สาม ให้ตายเถอะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับวัวของฉันเนี่ยทำไมจู่ๆวัวของฉันล้มตายแบบนี้เนี่ยตัวอะไรมากินเนี่ยแถมศพยังดูไม่ได้ด้วยอ่ะแต่ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่เหลือน่ะมันไม่หายไปเลยหายไปเฉพาะอวัยวะภายในนี่มันเลือกกินแต่อวัยวะภายในเหรอเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นปอบหรือไม่ก็กระสือตรงนี้นี่แหละไอ้รอยกัดเละเทะแบบเนี้ยมันไม่ใช่ฝีมือของปอบแน่นอนมันต้องเป็นฝีมือของกระสือนี่หมู่บ้านเรามีกระสือตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอาเถอะถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่ากระสือตัวนั้นมันเป็นใครแต่ถึงยังไงฉันจะลากตัวมันมาจัดการได้แทนวัวของฉันเอง
อันนาจ้าวันนี้ก็สู้ๆนะตั้งใจทำงานเพื่อความฝันของตัวเองเรื่องความลับของหนูเนี่ยเดี๋ยวพี่จะปิดบังให้เป็นอย่างดีเลยจะไม่บอกใครแล้วจะหาวิธีแก้ให้ระหว่างที่น้องเนี่ยไปทำงานนะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องนี้
หนูขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์จะช่วยหนูแบบนี้หนูไม่รู้จะตอบแทนพี่ยังไงเลยอ่ะเอาไว้ว่าถ้าหนูว่างเนี่ยหนูจะมาช่วยพี่ค้นหาวิธีแก้ของหนูให้เองนะคะพี่จะได้ไม่ต้องหาคนเดียวแล้วมันจะเหนื่อย
ไม่เป็นไรเลยจ้ะยิ่งเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยพี่ก็ยิ่งสงสารแล้วก็ยิ่งอยากช่วยไปอีกเอาเป็นว่าพี่จะช่วยหาทางแก้ไขให้เองนะถึงแม้ว่ามันจะยากแต่พี่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อให้น้องเนี่ยหายเป็นกระสือแล้วก็ไม่ถูกชาวบ้านเนี่ยมาทำร้ายได้ตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยรีบไปทำงานก่อนเถอะเพราะว่านี่มันจะสายแล้วนะเดี๋ยวต้องถึงคิวน้องแล้วนี่
เออจริงด้วยค่ะหนูลืมไปเลยเพราะว่าหนูคิวแรกด้วยงั้นหนูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หนูขอให้พี่หาวิธีแก้ให้ได้นะคะ และเดี๋ยวหนูจะมาช่วยอีกแรงค่ะตอนเย็น แต่ตอนนี้หนูขอตั้งใจกับความฝันของหนูให้เสร็จสิ้นซะก่อนนะคะ
เรื่องนั้นไม่เป็นไรจ้ะแต่ตอนนี้น้องต้องไปผ่านแล้วนะพี่ก็ขอให้มีสติตั้งใจทำงานแล้วก็ขอให้ผ่านนะโชคดีนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะพี่ทัชชา ฮันหนูขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนาเอ้ยพี่เข้าใจหนูนะมันทรมานแค่ไหนที่ต้องเกิดมาเป็นอสุรกายแบบนี้แต่ถึงยังไงเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วพี่จะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อหนูเองนะ อ้าวกัปตันมาถึงแล้วเหรอแล้วอันนาล่ะยังมาไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่มาเลยครับ นี่ผมก็นั่งรออยู่เนี่ย รอเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ หรือว่าจะถึงคิวนานแล้ว
ใช่แล้วจ้าจะถึงคิวนานแล้วอันนาน่ะเป็นคิวแรกเลยแล้วก็ตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีเครื่องเสียงอะไรเนี่ยพร้อมหมดแล้วกรรมการก็มารอพร้อมหมดแล้วเอาเป็นว่าถ้าเธอมาเนี่ยเดี๋ยวให้เธอเข้าไปในสตูเลยนะและบอกด้วยนะว่าฉันน่ะอยู่ข้างในฉันจะไปบอกกรรมการก่อนว่าให้รอเธอน่ะสักแป๊บดึงเพราะว่าเธอยังมาไม่ถึงยังไงเนี่ยรอเธออยู่ดีเพราะเราต้องเรียงไปตามลำดับจะเปลี่ยนตัวมันก็ไม่ทันแล้วฮั่นเดี๋ยวฉันจะเข้าไปข้างในก่อนนะอย่าลืมบอกเธอด้วยล่ะอย่าลืมนะต้องบอกด้วย
ก็ต้อง
ได้ครับคุณนาราเดี๋ยวผมจะบอกอันนาให้นะครับ คุณนาราเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ ผมหวังว่าคุณอันนาเนี่ยจะมาทันนะ โอ้ยสายแล้วสายแล้วฉันจะไปทันไหมเนี่ยแล้วฉันคิวเล็กด้วยอะหวังว่าจะทันนะ อ้าวคุณนานามาแล้วเหรอครับ เมื่อกี้น่ะคุณนาราน่ะเขามาตามคุณแล้วนะ ว่าคุณน่ะยังไม่มาเลย จริงเหรอ อืม ฉันคงมาสายไปสินะ เออ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณนาราน่ะเขาอยู่ที่ไหนหรอ คุณนาราน่ะก็ฝากให้ผมบอกคุณว่า ถ้าคุณมาแล้วเนี่ย ให้คุณน่ะเข้าไปในสตูที่จะเทสเสียงได้เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงคิวคุณแล้ว อ่าจ้ะขอบคุณมากๆเลยนะ ที่บอกนะงั้นฉันขอตัวเข้าไปก่อนนะ อืม เข้าไปเลย เพราะว่าตอนนี้นะคุณนารารออยู่ในนั้นแล้ว แล้วผมน่ะอยากฟังเสียงของคุณมากๆ ที่คุณน่ะฝึกร้องเพลงขอบคุณนะที่อยากฟังฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยให้ฉันฝากกระเป๋าด้วยนะ
มา
อืม ได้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 วางไว้ข้างหลังฉันเลย เดี๋ยวฉันจะดูแลกระเป๋าเธอเอง คุณนาราคะหนูมาแล้วค่ะ ขอโทษที่มาสายนะคะ
อ้าวอันนามาแล้วเหรอมาทันเวลาพอดีเลยพร้อมที่จะเทสเสียงหรือยัง
เรื่องนั้นน่ะหนูพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูพร้อมมากที่จะร้องเพลงให้คุณนาราฟังค่ะหนูเอาเลยนะคะ
ถ้าหนูพร้อมแล้วเนี่ยก็รุยเลยสิจ้าจะรออะไรล่ะ นี่ไงเจอแล้วเว็บเกี่ยวกับกระสือ ไหนลองเข้าไปอ่านดูซิโหตำนานเขียนไว้เยอะมากเป็นวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในตัวคนโดยเฉพาะเพศหญิงแล้วก็เป็นวัยสูงอายุด้วยแล้วก็ชอบเปล่งแสงสีแดงแล้วก็ชอบกินของคาวของสดอุจจาระแล้วก็สิ่งที่กระสือชอบที่สุดก็คือรกเด็กแล้วมันมีอะไรอีกบ้างเฮ้ยนี่ไง ทายาทอะไรแบบนี้สงสัยที่อันนาเป็นกระสือเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบมาจากการสืบทอดทายาทแน่ๆนะ แล้ววิธีแก้ล่ะไม่รู้ว่าในนี้จะมีหรือเปล่าลอง search ดูซิ ไหนดูซิไม่มีเลยโอ้โหมีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะว่านกระสือล่ะว่านกระสือก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยแล้ววิธีกำจัดล่ะเดี๋ยวลอง search ดูซิว่าวิธีกำจัดเนี่ยมันมีไหม อ่ะนี่ไงวิธีในการปราบกระสือนั้นเป็นวิธีที่ยากมากในการไล่ผีสิงออกจากเหยื่อ ต้องฆ่าคนคนนั้นให้ตายพร้อมกับวิญญาณเฮ้ยแบบนี้เลยเหรอตายแล้วอ่ะ นี่ฉันต้องเลือกจริงๆเหรอเนี่ยโถอันนาพี่สงสารหนูเหลือเกินว่านกระสือก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะแล้วพี่จะช่วยหาวิธีล้างคำสาปให้หนูยังไงดีเนี่ยแล้วว่านกระสือจะต้องลองถามคนที่รู้แล้วล่ะว่าว่านกระสือนั่นน่ะมันอยู่ที่ไหน
ในวันที่เธอเดินจากไป มันใจฉันหยุดหายใจตรงนั้น แม้คำลาที่เธอพูดนั้นเบา แต่มันดังไปถึงความฝัน
อุ๊ยอันนาเสียงดีมากๆเลยอ่ะนี่แค่เทสเสียงแล้วเนี่ยฉันถึงกับหลงใหลกับเสียงของเธอเลยอ่ะ
นี่เสียงดีมากๆเลยอ่ะ นั่นสิเสียงดีจริงๆเลยอย่างที่เธอบอกอ่ะ ใช่ใช่ใช่เสียงดีมากๆฉันละถึงกับหลงใหลกับเพลงเลยอ่ะว้าวคุณอนนาร้องเพลงเพราะมากๆเลยอ่ะทั้งเสียงทั้งอะไรเนี่ยคือแบบ โอ้โหมันสื่อถึงทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะผมนี่ถึงกับหลงใหลกับเสียงของคุณเลยอ่ะชอบมากๆเพลงนี้
เยี่ยมมากเลยจ้าอันนาร้องเพลงไว้เพราะมากฉันชอบมากๆเลยนะกรรมการเป็นไงบ้าง
เสียงดีมากๆเลยค่ะคุณนาราเลือกได้ยังไงเนี่ยฉันชอบมากนั่นสิคะขอบคุณคุณนาราแล้วก็กรรมการทุกคนเลยนะคะขอบคุณที่ชอบเพลงของหนูนะครั้งต่อไปเนี่ยหนูจะพยายามให้ดีที่สุดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
But the boys of today, nine to one hundred boys are too fast. Not too fast. เดินเข้ามาในเกมเหมือนพระเอกแต่ไม่ต้องเซกันหล่อเกินเบอร์ไม่ได้ fake แค่มีสไตล์เธอใครมองมาก็อยากคิ้วแบบเบาๆเพอเพอ
โหเสียงของคุณเนี่ยดีมากๆเลยอ่ะฉันชอบจริงๆเลยนะเพลงนี้อะมันทั้งมันแล้วก็แบบฉันอยากจะลุกขึ้นเต้นตรงนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเสียมารยาทไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฉันก็ไปเต้นละกันนะ ฉันเห็นถึงความตั้งใจของคุณเลยอะ
เยี่ยมมากๆจ้าสองคนนี้เนี่ยฉันชอบมากๆเลยอะฝีมือเนี่ยดีสุดๆถ้าคุณกรรมการถ้าชอบเนี่ยก็ตบมือเรื่อยๆเลยนะคะอย่าฉันร้องเพลงให้หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกันแน่
คุณดาราทำไมไม่ทับต่อล่ะคะนอนสิฉันอยากจะตบมืออีกนะเนี่ยแต่ว่าเสียงของโทเนี่ยดีมากเลยนะใช่มันมากเลยขอบคุณทางกรรมการแล้วก็คุณนารานะครับที่ชอบเพลงนี้ขอบคุณนะครับ
เอาล่ะการออดิชั่นเนี่ยก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองคนเสียงดีมากเลยพยายามกันสุดๆไม่เคยเจอคนที่ตั้งใจแบบนี้มาก่อนเลยแล้วก็ขอบคุณที่เสียเวลามากันนะขอบคุณจริงๆเลยจ้ะฉันน่ะภูมิใจในตัวพวกเธอทั้งสองคนมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะคุณนาราพวกเราน่ะจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยเพื่อค่ายของคุณนารานะคะผมเองก็เช่นเดียวกันครับคุณนารา
ดีจังที่พวกเธอมีความตั้งใจกันแบบนี้ฉันอยากชอบมากๆเลยนะส่วนเรื่องของการประกาศผลว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวฉันจะแจ้งไปทางแชทส่วนตัวของทั้งสองคนเลยนะรวมถึงถ้ามีอะไรเนี่ยเราจะแจ้งไปพร้อมๆกันเลยละกันนะ
ค่ะครับ
โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะก็แยกย้ายกันได้เลยนะ
บ๊ายบายครับคุณนาราไว้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ เราต้องแยกกันอีกแล้วสินะเออเพลงของนายน่ะร้องมันมากเลยนะตอนฉันฟังอ่ะฉันอยากจะลุกขึ้นเต้นมาเลยอ่ะจริงเหรอ <laughs> ผมก็ชอบเพลงของคุณเหมือนกันร้องเพราะมากๆมันสื่ออารมณ์ได้หลายอารมณ์มากๆเลยขอบคุณนะที่ชอบเพลงของผมผมก็ชอบเพลงของคุณเหมือนกันขอบคุณจ้าดีใจนะที่นายอ่ะชอบเพลงของฉันฉันอาจจะพยายามที่สุดเลยในการแต่งเพลงใหม่ๆเข้ามาเออเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะพอดีว่าพี่สาวฉันอ่ะรอฉันอยู่เดี๋ยวเขาจะรอนานโอเคครับผมก็กลับเหมือนกันแล้วบ๊ายบายนะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าพี่รัชชาจะหาวิธีแก้ได้หรือยังนะ พี่รัชชาค่ะหนูมาแล้วค่ะเฮ้ยตรงนั้นไงพี่รัชชานั่งอยู่ พี่ขาหนูกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ามาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ
ได้ค่ะพี่
เป็นไงบ้างล่ะวันนี้ที่ไปเทสเสียงมาหึ
ดีมากๆเลยค่ะพี่วันนี้น่ะหนูตั้งใจมากๆเลย กรรมการเนี่ยชมเพลงหนูแล้วก็ชอบเพลงหนูเยอะมากเลยค่ะ อืมผลเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังตอนกลางคืนนะคะเออแล้วไปหาวิธีแก้มาเป็นไงบ้างล่ะคะ
พี่พี่ พี่พยายามหาทุกเว็บแล้วนะ มันไม่มีเลยอะวิธีแก้แล้วก็ว่านกระสือมันไม่มีข้อมูลอะไรเลย แต่พี่ได้ค้นหาแล้วก็ได้รู้อย่างหนึ่งว่าทำไมเนี่ยหนูถึงเป็นกระสือได้
จริงเหรอคะแล้วหนูเป็นได้ไงเหรอคะ
ตามที่พี่ได้ศึกษามานะตระกูลที่เป็นกระสืออะเวลามีใครจะต้องตายเนี่ยเขาก็ต้องสืบทอดทายาทให้กับลูกๆหลานๆของตัวเองด้วยผ่านทางน้ำลาย
นั่นก็แสดงว่าที่หนูเป็นแบบนี้ได้หนูได้รับการสืบทอดทายาทมาแล้วหนูนึกออกแล้วคือตอนนั้นน่ะก่อนที่หนูจะถูกทิ้งอะค่ะหนูอยู่กับคุณยายแล้วก็คุณยายกินน้ำน่าจะมาเหตุผลนั้นแน่นอน
ที่หนูพูดมาอาจจะใช่ก็ได้ แล้วก็ที่แม่ของหนูเนี่ยเอาหนูมาทิ้งก็เพราะว่าเขามีเหตุผลที่ไม่อยากให้หนูอ่ะถูกทำร้าย ก็เลยเอามาทิ้งแบบนั้น
แล้วเรื่องว่านกระสือล่ะคะวิธีอื่นๆด้วยหาไม่เจอเลยเหรอ
อย่างอื่นอ่ะไม่มีเลย มีแต่วิธีกำจัด วิธีกำจัดของมันอ่ะคือ เอ่อ มันต้องจัดการคนคนนั้นไปพร้อมกับวิญญาณที่สิงสู่อยู่เลยละจ้ะที่เขาบอกไว้เนี่ยนะ
ฮะแบบนี้หนูก็ต้องตายอะสิคะหนูจะทำยังไงดีอะข้อมูลว่านกระสือก็ไม่มี
มันต้องมีแน่ๆ แต่ว่าเรายังหาไม่เจอ ตามเว็บอะไรมันไม่มีเลยเกี่ยวกับว่านกระสืออะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะพี่เท่านี้มันก็เยอะมากๆแล้วค่ะเดี๋ยวเรื่องว่านกระสือเนี่ยหนูจะค้นหามันเองค่ะ ว่านกระสือเนี่ยมันไม่มีข้อมูลจริงๆเลยอะแล้วเราจะไปตามหามันได้จากที่ไหนกันเนี่ยถ้าฉันตามหาช้าเกินไปฉันอาจจะถูกทำร้ายก็ได้มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมนะ
ได้
เอ๊ะใครส่งอะไรมาเนี่ย
ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับสู่ค่ายซากุระเรคคอร์ดของเรานะจ๊ะ จากที่ฉันเนี่ยได้ฟังเสียงของทั้งสองคนร้องมา มันเหมาะกับค่ายเรามากๆ ทั้งน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางแล้วก็ความกล้าแสดงออกต่างๆ และทุกๆอย่างเลยกรรมการที่มาตัดสินเนี่ยต่างก็ชอบกันมากรุ่นใหญ่เลยมาเจอกันนะจ๊ะ เพราะว่าเพราะจะประชุมเรื่องฮาที่จะได้ออกการนิดนึงนะจ๊ะ
เย้ในที่สุดความฝันที่ฉันอยากจะเป็นนักร้องก็เป็นจริงสักทีในที่สุดเราก็ผ่านสักทีดีใจมากๆเลยที่จะอยู่ค่ายเดียวกับคุณอนนา ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรารีบวิ่งไปบอกพี่ราชาดีกว่าว่าผ่านแล้ว
สำหรับวันนี้ที่เรียกพวกเธอมาเนี่ยก็เพราะว่ามีงานที่กำลังจะจัดหลังโรงเรียนซากุระก็เลยเรียกกันมาประชุมเรื่องการซ้อมหรือว่าเตรียมตัวอะไรต่างๆกันนั่นเองนะ ซึ่งโชคดีมากๆที่เราได้เออนักร้องใหม่อย่างอันนาแล้วก็กัปตันมาช่วยร้องด้วยนะ ก็มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ
เจ๊แบบนี้เนี่ยโอกาสทองมาเลยนะคะ
ค่ายเราจะดังอีกแล้ว ใช่แล้วจ้ะมันเป็นโอกาสของค่ายเราเลย เราก็เลยเรียกกันมาประชุมกันก่อนว่าเราจะวางแผนยังไงวันนี้มาพูดคุยกันก่อนนะเกี่ยวเรื่องการซ้อมหรืออะไรเนี่ยเราจะมาคุยกันทีหลังว่าลำดับเป็นยังไงนะสำหรับน้องอันนาเนี่ยพี่ได้จัดหาผู้จัดการให้น้องเรียบร้อยแล้วนะอ่ะซึ่งเป็นคนนี้เลยที่อยู่ข้างหลังน้องนั่นเองนะอ่ะคนนี้เลยนะจ๊ะเขามีชื่อว่าวินเทลแมนแต่ไม่แมนเลยสักนิดออกสาวมากกว่าฮิฮิ ตอนนี้เลยนะจ๊ะผู้จัดการของ
อุ้ยคุณนาราเรียกหนูมาทีไรเนี่ยเรียกชื่อหนูแบบนี้ทุกทีเลยอายเขานะคะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะแล้วก็เราชอบเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่วินเทลแมนยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
ยินดีเช่นกันค่ะพี่ดีใจนะคะที่จะได้ร่วมงานกับน้องนะคะ
โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับที่ประชุมไปที่เรียกมาด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรมาเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกมาประชุมอีกรอบหนึ่งแล้วก็การเตรียมตัวหรือว่า costume อะไรต่างๆเรียกกันมาวางแผนกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะก็แยกย้ายกันได้เลยนะตามสบายกันได้เลยเออคุณนาราค่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะพวกเราขอตัวก่อนนะคะ
ได้เลยจ้ะตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใครจะแยกย้ายกันไปไหนก็ตามสบายเลยนะจ๊ะ ทำไม ทำไมคุณนางจะต้องเอามันเข้าค่ายเดียวกับพวกเราด้วยอ่ะ มันจะมาโค่นล้มฉันไหมก็ไม่รู้เนี่ย ฉันละไม่ชอบมันจริงๆเลยอ่ะ เราควรทำยังไงดีอ่ะพี่
คุณน้องสาระคะไม่ต้องกลัวไปนะคะ ยังไงฝีมือของมันเนี่ยขอคุณน้องไม่ได้แน่นอนค่ะ
สู้
และอีกอย่างคุณน้องก็มาก่อนมีแฟนคลับเยอะกว่ามันอีกยังไงมันก็เทียบชั้นกับคุณน้องไม่ได้แน่นอนค่ะ
ที่พูดมาน่ะ มันก็ถูกต้องอะนะ ถึงมันจะเข้ามาใหม่ มันจะมีแฟนคลับหรือฝีมือดีมากแค่ไหนแต่ฝีมือน่ะ มันเทียบฉันกับหนูไม่ได้เลยสักนิด แถมพูดตามนะ ก็ไม่เยอะเท่าหนูด้วย แต่ถึงยังไง ถ้ามันมาโค่นล้มหนูแล้วก็ หนูจะทำยังไงก็ได้ ให้มันไม่มีจุดยืนในสังคม
ถ้าจะทำแบบนี้ก็ทำได้นะคะ แต่อย่าให้เดือดร้อนกับตัวเองละกัน
ที่ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก หนูเข้าใจแล้วนะ ตายแล้ว เสื้อผ้าของฉันทำไมมันถึงไม่มีคราบเลือดอะไรแบบนี้เนี่ยเมื่อตอนที่ฉันตากใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีนี่นา ฉันว่ามันต้องมีตัวอะไรมาเช็ดผ้าของฉันแน่ๆมาถึงได้มีคราบเลือดแบบนี้ แต่มันอยู่สูงมากๆเลยอะลองถามพี่ดีดีกว่า พี่วายุมาดูอะไรนี่หน่อยค่ะ
เอ๊ะ ชบา มีอะไรหรอ
พี่วายุดูที่ผ้าผืนสีส้มสิ เมื่อตอนที่ตากเนี่ยมันยังไม่มีเลือดเลยนะ แต่เช้านี้มันมีเลือดอะดี
เดี๋ยวนะ ถ้าผ้ามันอยู่สูงขนาดนี้ แล้วคราบเลือดนั่นไม่ผิดแน่ มันต้องเป็นกระสือแน่ๆที่มาเช็ด
ฮะกระสืออย่างนั้นเหรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่ากระสือตัวนั้นอะเป็นใคร
ไม่ยากเลย เดี๋ยวให้น้องเนี่ยเอาผ้าผืนนั้นอะไปต้ม เพราะวิธีนี้นั่นแหละที่จะทำให้เรารู้ว่ากระสือตัวนั้นอะมันเป็นใคร
โอเคค่ะพี่
เอาละสิ ความลับของนางเอกตอนนี้ซวยเข้าแล้วกำลังจะแตกแล้วแล้วนะคะ เรื่องราวก็กำลังเข้มข้นเลยนะคะ มารอลุ้นกันนะว่าภาพผืนนั้นตาต้มมาแล้วเนี่ย ความลับของนางเอกจะแตกหรือเปล่า และขออภัยในวันอาทิตย์ด้วยนะที่ไม่ได้ลงให้ แต่ก็ลงชดเชยให้แล้วนะ ก็คือมันมีปัญหาเรื่องภาพนั่นเองนะ ก็เลยต้องอัดใหม่แล้วก็ทำอะไรหมดทั้งดุ้นเลย โอเคจ้าสำหรับ เอฟ ซี เก่าที่ตามมาจากช่องเก่าเกมซิตี้ทีวีและ Roblox The Movie หรือ เอฟ ซี ใหม่ ถ้าเข้ามาดูและชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตของช่องเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย